สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิตติธรา วันนี้เจอกันแต่เช้ามืดเลยครับสำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปตอนนี้ผมถ่ายคลิปก็6โมงเช้าครับ สำหรับในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูว่า วิธีปลูกผักให้ผักต้นโต สวยใหญ่ รสชาติไม่ขม ก็ไม่ได้ยากหรอกครับสำหรับผมเพราะว่าผมทำผักสลัดตรงนี้มาก็เข้าปีที่4แล้วนะครับและอีกอย่างผมทำไม่เคยวัดค่าน้ำด้วยครับ สำหรับ เพื่อนๆคนใดที่กำลังทำผักสลัดอยู่ หรือว่าเจอปัญหาแบบไหนยังไง ลองคอมเมนต์มาถามกันนะครับ ตรงนี้ ในคลิปนี้ไม่ยากครับ เดี๋ยวผมพาไปดูครับว่า ขมไม่ขมทำให้ต้นใหญ่แล้วที่สำคัญรสชาติดี ทำยังไงมาดูครับ ขออนุญาตสลับกล้องเหมือนเดิม วันนี้แต่เช้าเลย อากาศดีมากครับวันนี้ ช่วงเช้าอากาศดีมากครับ บุรีรัมย์ ถ้าช่วงสายหน่อยเนี่ยครับ น้องๆทะเลทรายเลย ครับ ตรงนี้ก็เริ่มเก็บแล้วนะครับ ต้นใหญ่ก็ใหญ่แบบนี้แหละครับใหญ่อย่างนี้เลย ต้นใหญ่ของผมนะ ผมใหญ่แบบนี้เลยดูฟินเล มือผมกับฟินเลหลังแซลมอนครับปลูก8ต้น เป็นอย่างนี้เลยครับ ผักที่โตยากสำหรับผมนะ ปลูกแล้วไม่ค่อยโตเรดโครอนดูเอาครับ หลังแซลมอนหลังละ8ต้น ดูรากหน่อยก็ได้ อากาศมัน ไม่รู้ว่าชัดหรือเปล่าเนาะ <laughs> เพราะว่า มันแต่เช้าเลย อย่างนี้เลยครับดูตรงโคนเอา ประมาณนี้ครับ ต้นใหญ่ รสชาติไม่ขมทำไมผมถึงว่าไม่ขม เพราะว่า อย่างวันเนี้ยทุกเช้าเลยครับ ผมจะเก็บผัก แล้วเวลาเก็บผัก ผมก็จะชิมผักของผม ชิมแบบไหนอย่างตรงนี้เนี่ย ผมก็เด็ดมาแล้วผมก็ชิมดูรสชาติผักของตัวเอง ผักขมไม่ขมเนี่ยปัจจัยหลักๆเลยก็คืออายุผักที่มากเกินไปขม แล้วก็ เก็บตอนอากาศที่ร้อนโดนแดดมากๆเนี่ยขม และ ปุ๋ยมากเกินไปขม ในส่วนของผมเนี่ยที่รสชาติดีตรงนี้ผมก็บอกเลยครับ เนื่องจากผมใส่ปุ๋ยแค่รอบเดียว ตรงนี้อายุ 35 วัน Red Oak Green Oak 35 วันผมแน่นแล้ว ตัวนี้เป็น 41 วัน พวกนี้ 41 วัน ผมจะขายไซส์นี้นะครับ บางทีเมล็ดที่ปลูกมามันก็จะมีพวกแปลกประหลาดมาอย่างนี้มั่งฮะเนี่ยต้นหนึ่งเนี่ย เบอร์เริ่มมาคนเดียวเลยนะเดี๋ยวผมให้ดูโดดมาคนเดียวเลย มันก็มีมั่งครับ ก็มีบ้าง เพื่อนๆคนใดเจอแบบแปลกประหลาดที่เราไม่รู้จักบ้างไหมครับ ลองคอมเมนต์มาดูหน่อย ของผมนี่ก็มีไอ้แปลกประหลาดแบบนี้มาบ้างครับ ต้นใหญ่ไม่ขมไม่ขมผมบอกเลยนะเพราะอะไรรสชาติดีรสชาติดีอยู่ที่ปุ๋ยครับ รสชาติดีไม่ดีคือปลูกให้ต้นใหญ่เนี่ย ใครก็ปลูกได้ครับ แต่ว่าจะให้รสชาติดีเนี่ย ที่มีเอกลักษณ์เลยเนี่ย อยู่ที่ปุ๋ยครับ ตรงนี้ผมก็บอกจากประสบการณ์ผมนั่นแหละ นี่ครับ แบบนี้เลย รสชาติดีไม่ขม เขาจะมีรสชาติเป็นของตัวเองนะครับ อย่างของผมปลูกเนี่ย6อย่าง เพราะผมปลูกตามออเดอร์ร้านผมมี ดูสิ แค่ชื่อง่ายๆก็จำ <laughs> Green Cos Finlay Red Oak Green Oak แล้วก็เป็นตัวแดงตรงนู้น Red Coron Green Coron ฝั่งนู้น ผมก็จะเวียนปลูกแบบนี้นะครับ ปลูกทุกๆ5วัน ครั้งละประมาณ 40-50 ลัง เพราะว่าการเพาะเมล็ดของผมนะผมไม่ได้นับ ผมโรยเอาเลย เพราะว่าผมปลูก ผมเพาะ 5 วันเพาะนะ ผมก็ไม่ต้องมานับแล้วแหละครับ ทำมา4ปีโรยเอาเลยครับ เดี๋ยวรู้เองว่าประมาณไหน เราจะกะได้ด้วยตัวเอง ตรงนี้รสชาติดีที่สุดของผมในตอนนี้คือเนี่ย ตัวนี้รสชาติดี เห็นแต่ใบเหมือนใบยาสูบเนี่ย รสชาติก็ดีนะดูนิ้วผมกับใบ มือผม โอ้ย มือผมเล็กไปเลย ตอนนี้ปุ๋ยไม่ได้ใส่เยอะนะครับ 3.7 ซีซีต่อน้ำ1ลิตร เพราะปุ๋ยผมเนี่ย ใส่ 3.5 ซีซีถึง 4 ซีซีต่อน้ำ1ลิตร ผมปรับใช้ครับ ถ้าช่วงฤดูฝนฤดูหนาวผมใส่ 4 ซีซีต่อน้ำ1ลิตรเลย ผมเร่งผักขาย อายุ 30 กว่าวันผมขาย ผมไม่ค่อยจะนับอายุหรอกครับ รีบโตรีบขาย แต่ว่าถ้าเป็นช่วงนี้ฤดูร้อนผมก็จะลด เหลือ 3.8 3.7 ถ้าอากาศร้อนมากๆ อย่างช่วงเมษาก็เหลือ 3.5 ปรับใช้ได้ครับ ไม่ตายตัวว่าต้องใช้เท่าไหร่ นี่คือประสบการณ์ผมและวิธีการใช้ปุ๋ยของผมนะ แต่ปุ๋ยแต่ละเจ้าอิงกันไม่ได้นะครับ ตรงนี้ไม่ใช่ให้ผมทำแบบนี้ เพื่อนๆก็ทำตามผม แต่ปุ๋ยแต่ละเจ้าแตกต่างกัน ผมก็บอกให้เพื่อนๆได้รู้นิดหน่อยครับ ครับ ของผมนี่จะมีรุ่นหนึ่งที่ปลูกไม่ทัน เพราะรุ่นหนึ่งฝั่งนู้น เพราะว่าต้นพันธุ์โดนคุณครูสมหญิง จัดการไปแล้ว อาจจะไม่ทันในรุ่นหนึ่งไม่เป็นไรค่อยไปเอาของคุณครูสมหญิง ขายแทนแล้วกันตอนนั้น ไม่ยากครับ ปลูกให้ต้นใหญ่ ต้องเริ่มตั้งแต่การปลูกคือ ตรงนี้เลย อาจจะถือกล้องเวียนไปเวียนมานะครับ เพราะผมใช้โทรศัพท์ธรรมดาเนี่ยถ่าย ไม่ใช่ iPhone หรอก โทรศัพท์ธรรมดาเลย เติมน้ำให้เต็มครับ แล้วระดับน้ำต้องได้ ฝั่งนู้นฝั่งนี้น้ำต้องเท่ากันเวลาปลูก ไม่อย่างนั้นฝั่งนู้นน้ำล้นแล้ว ฝั่งนี้น้ำยังไม่เต็ม ปลูกไปต้นฝั่งนู้นรากสวย ต้นฝั่งนี้รากไม่สวย รากไม่สวย ผักก็โตไม่เท่ากัน เหมือนเดิมครับ ดังนั้นระดับน้ำเป็นเรื่องสำคัญ ถ้าเพื่อนๆใส่ระดับน้ำ น้ำให้มันปริ่มเท่ากันเลยเนี่ย โอกาสที่ผักจะสวยอย่างเงี้ยสูง แล้วที่สำคัญครับ เหตุผลที่เขาเลือกเอาต้นพันธุ์ที่มีอายุ 14 วันปลูก ที่แหว่งไปนี่เพราะผมเก็บ 14 วันปลูกเนี่ย เพราะว่า อันนี้ 35 วันเก็บ แต่เก็บก่อนนะครับ เก็บตามออเดอร์ เพราะว่าต้นอายุ 45 วันเนี่ย ต้นเขาจะโตพอดี แล้วทีนี้พอต้นเขาโตปุ๊บ เราก็เลือกต้นที่ไปปลูก เอาต้นที่สวยๆ สมมุติเนี่ยแบบนี้ อันนี้ต้นพันธุ์ตรงนี้อายุ 11 วัน เอาออกไม่ต้องปลูก นี่ ไม่สมบูรณ์ไม่ต้องปลูกครับ ดึงออกได้ก็ดึงไปเลย อย่างตัวเนี้ยไม่สมบูรณ์ผมก็ดึงออก เวลาปลูกเพื่อนๆไม่ต้องเสียดายนะครับว่า เราเพาะแล้ว ขึ้นมาสวยๆเลย ปลูกเถอะปลูกไปเถอะ อย่าครับ เวลาไปปลูกเนี่ยต้นจะไม่ใหญ่ เพราะว่ามันเล็กตั้งแต่ต้นพันธุ์แล้วต้นก็จะไม่เท่ากัน มันจะเล็กมั่งใหญ่มั่งมันจะไม่เท่ากันแบบนี้ เพราะผมเลือกไงครับ ผมเลือกเอาเฉพาะต้นพันธุ์ที่สมบูรณ์เลยเนี่ย มาปลูก เลือกต้นพันธุ์ที่สมบูรณ์ ใส่น้ำระดับน้ำให้เท่ากัน ปุ๋ย แค่นั้นนะครับ ของผมใส่ครั้งเดียวนะครับ ปุ๋ยใส่ตอนปลูก ไม่มีการใส่ซ้ำ ไม่เคยมีการใส่ซ้ำ ใส่ครั้งเดียว ดังนั้นรสชาติจะไม่ขม เหตุผลหนึ่งที่รสชาติขมคือการเติมปุ๋ยซ้ำๆ เพราะปริมาณปุ๋ยที่เยอะก็จะทำให้ผักขมได้ในส่วนตรงนี้ ไปปรับใช้เอานะครับเพื่อนๆ เพราะว่าปัจจัยแวดล้อมแต่ละคนแตกต่างกัน แต่ว่าวิธีการเนี่ยสามารถที่จะเอาไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในแต่ละสวนได้ตรงนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็มา แนะนำเพื่อนๆว่าปลูกผักให้ต้นโตสวยใหญ่ ไม่ขม ผมทำแบบนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ